โชว์กับชัฟฟัมมากับชาวซีซั่นนะครับผมวันนี้ผมนายซีเกมเมอร์ซีวี กับเกม FIFA MOBILE กับรายการเปิดแพ็คจันไหนที่ใครชอบดูครับผม ก็วันนี้นะครับ เพิ่งตื่นจริงอันนี้เพิ่งตื่นจริงไม่ได้พูดเล่น ตื่นมาจับโทรศัพท์ดูเลยว่าแพ็คใหม่คืออะไร ผมสงสัยแพ็คใหม่ว่ะ สงสัยมากเลย ดูเด็ มันคือ ออโปแพ็คถูกไหม แต่คือถ้าผมจะไม่ผิดออโปแพ็คมันแพ็คละห้าหมื่นไม่ใช่หรอวะ เออผมงงนะเนี่ย ตอนนี้ตังค์แสนสี่ ฟิลิปลาวผมขายแล้วนะสามแสนสามแสน แสนกว่าสามแสนกว่า แพ้ก็ไม่ได้ ก็นะครับผมผมคิดว่านะ บั๊กหรือเปล่านะเอ้ยมันหกหมื่นจะไปสุดท้ายนะครับเปิดเลยดีกว่า ออโปแพ็คแพ็คละหกหมื่น แพ็คเดียว เสียวแน่นอน อือฮึโอ้ยพรุ่งนี้แล้วสินะที่กูต้องเข้าค่าย ขี้เกียจว่ะ มาสิรอบนี้ไม่ลืมเปิดไมค์นะจ๊ะบอกไว้ก่อน คือหลายคนถามว่าเฮ้ยพี่เอ่อถามว่าทำไมตอนนี้เกมมันเล่นไม่ได้ คือผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ทางตัวเกมครับ คือมันมีปัญหา คือมันทำให้ระบบ Android กับ iOS มันเข้าไม่ได้แต่ตอนนี้ iOS เล่นได้ตามปกติแล้วหรือเปล่า อันนี้ยังผมเล่นได้แต่ยังไม่ปกติเท่าไหร่ แต่ถ้าทาง Android นี่คือตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่นะครับ อี เอ กำลังแก้ไขอยู่ แล้วผมก็งงเออ คือหลายคนอาจจะเป็นอย่างนี้ครับ เล่นอ่า เขาเรียกอะไรนะ อีเวนต์ อีเวนต์ครบ ครบแล้วแต่มันขึ้นแพ้ อ่า อันนี้ก็มี คือแพ็คเนี้ยเพื่อนผมเปิดแพ็คฟรีจากไอ้นั่นยี่สิบอันได้การ์ดได้เลยนะ คอสตาหรือเปล่า ไม่ใช่เดโก้คอสตานะ ดักลาสคอสตา คือเป็นกูไม่เป็นอย่างนั้นมั้งวะ แพ็คซื้อนะเว้ย พ่อมึง โอ้พ่อมึงครับ โอ้โห ดูที่พ่อมึงให้กูเลย เออ จบละจบละจบแล้ว โอ้โห เสียวจริงๆว่ะ แพ็คละหกหมื่นนะเว้ย โอ้ไม่ได้อะไรเลย คือตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับ มาริโอโกเมสเก้าสองเชี่ย มันแปดสิบห้านะไอ้เนี่ย เลี้ยงแปดสิบห้าแต่มันกระดกบอลว่ะ สกิลพื้นฐานผมงงอยู่นะ นี่ครับฟิลิปลามขายไปแล้วนะครับ ขายทำมาโกเมสไปแล้ว เดี๋ยวจะหาหน้าหน้าตัวใหม่มาคู่โกเมสได้ ก็ครับผม ก็ไม่ได้อะไรมากเนาะวันนี้ เออวันนี้ ยู เอ็น โอเป็นนักเตะเนี่ยผู้รักษาประตูแล้วก็ เก็บเอ่อธงอืม โอเคครับผม ชอบคลิปนี้ยังไงก็ลืมกดไลค์กด subscribe มันเป็นงานครับต่อไปด้วยนะครับผมคลิปนี้ไม่ปลื้มมาเลยวะเฮ้ย ช่างมันเถอะ ซัวดูใช้หมดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเออปล่อยไป ก็เจอใหม่ หลังวันที่ห้านะครับว่าน่าจะเป็นวันที่หก ถ้าผมลงวันที่หกก็น่าจะเป็นตอนช่วงบ่ายๆแหละงั้นนะเจอตอนนั้นแล้วกัน วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเฟี้ยวเปล่า จ้า